สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะทำอ่อมหมูนะคะค่ะเราก็นี่คือถ้วยของสมุนไพรค่ะมีหอมแดงมีพริกมีตะไคร้นะคะค่ะเราจะใส่ลงไปเลยค่ะใส่น้ำพอประมาณนะคะใส่นี้ลงไปก่อนเพราะว่าตั้งไว้แล้วนะคะมันกำลังเริ่มเดือดนะคะคุณผู้ชม ค่ะโอเคค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเนื้อหมูของเรานะคะเป็นส่วนสะโพกนะคะ ค่ะก็อันนี้เป็นข้าวนะคะ ข้าวเหนียวแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาตำค่ะ ทำทำเป็นข้าวเบียร์นะข้าวเบียร์ อันนี้คือผักแมงลักคือผักอีตู่ค่ะ ใบหอมค่ะ ค่ะอันนี้คือผักรวมค่ะมีบวบนะคะ บวบ ดอกเขียวนะคะบรอกโคลี กะหล่ำนะคะแล้วก็ บักอึค่ะ ที่รวมกันวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีดอกขาวปนอยู่นิดนึงนะคะข้างข้างล่างนะคะ ค่ะก็มีผักอะไรก็ใส่ลงไปนะคะเครื่องปรุงของเราก็มีน้ำปลา ผงรสดีนะคะมีเกลือนะคะ ซอสปรุงรส น้ำปลาร้านะคะจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ค่ะส่วนตัวนี้ให้เขาเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามา ใส่หมูทีหลังค่ะ คุณผู้ชมคะเดือดแล้วนะคะประมาณสองนาทีนะคะเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ค่ะไม่ต้องคนนะคะก็ถ้าคนมันจะคาวนะคะ เพื่อนคะเขาก็เดือดมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงได้เลยค่ะ ผงรสดี น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรส โอ้ที่ตักมันใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวช้อนมาตักคุณผู้ชม เกลือ น้ำปลาร้า อ่าน้ำตาลนิดหน่อย ใส่ไปอย่างละเล็กละน้อยก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เลยค่ะผักเลยนะคะเดี๋ยวค่อยเอาตัวข้าวเบียร์ใส่ทีหลังนะคะข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ คุณผู้ชมคะทานผักเยอะๆค่ะ จะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบลงนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ค่ะปิดฝาไว้ ค่ะตอนนี้นะคะ ผักของเราก็ยุบตัวแล้วนะคะเราก็จะมาคนนิดหน่อยนะคะ ชิมรสดูนะคะคุณผู้ชม ชิมรสชาติดูแล้วก็เราก็จะเติม ผักที่เหลือนะคะ อืม ค่ะเสร็จแล้วก็ตัวนี้ค่ะ ใส่ข้าวนะคะ มันเหนียวมันเหนียว เดี๋ยวมาละลายในถ้วย โอเคค่ะคุณผู้ชมนี่ก็ได้แล้วนะคะ รสชาติก็โอเคแล้วค่ะ เราจะใส่ผักเลยนะคะ ต้นหอม ผักอีตู คุณผู้ชมคะเราชอบผักอีตูมากแล้วเราก็จะใส่เยอะเลยค่ะ มันอยู่เมืองนอกมันไม่ค่อยมีนะคะ มันคิดถึงมากๆเลยค่ะ คือจะมีน้อยมากหน้า หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนก็สั้นๆ แล้วก็หมดแล้วก็หมดเลยเนาะ อืม ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อ่อมหมูใส่ผักรวมนะคะ มาทำดูทำไม่ยากเลยเนาะ นี่สูตรใส่ข้าวเบียร์นะคะข้าวเบียร์ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ก็จะ เข้มข้นเนาะ น้ำน้ำซุปจะเข้มข้นนะคะ เนี่ยผักนิ่มแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ น้ำผักนะ ออกมาหวานมากเลยค่ะคุณผู้ชม อืม โอเคนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวตักนะคะ ตักไปไหนไปไปขายนะคะ สักประมาณสองถุง นะคะ ให้ลูกชายไปขายนะคะ พร้อมกับ สินค้าตัวอื่นนะคะ แล้วก็เอาไว้รับประทานเองนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย